เปล่าถ้าตำรวจไปทำอย่างนั้นนะ เหมือนกับว่าเฮ้ยไปเจอรถที่มี เหมือนจะรถแต่งห้องแต่งซิ่งไม่เจอเจ้าของกูก็ยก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 เสร็จแล้วมาเก็บไว้โรงพักมันไม่ใช่หน้าที่เรา ใช่ไหมแต่ถ้าเขาขับเตะทาง
แล้วผมก็สองศูนย์ให้นะ
ฮะ
สองศูนย์หรือเปล่าส่วนมันต้องรอถามกันก่อนเดี๋ยวดูให้พี่
ไม่ทำทางนั้นในวันนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนคนที่ว่าเนี่ยเข้าเวรไหมเพราะว่าถ้ายึดรถเข้ามาเพราะว่า บัวเขากับยายเขาเนี่ยมาเยอะหมดเลย แต่มีมีการไปพูดคุยในท่าไหนไม่รู้ยังไม่คือรถเขา
อืม
ไอ้
ยายก็ไม่มีตังค์ใช่ไหม
ไอ้ยายเขาบอกว่ายายก็ไม่มีตังค์แต่ตำรวจเอาพันหนึ่งค่าอะไรอ่ะ เราต้องตอบให้ได้ก่อนว่าค่าอะไรที่เราพันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อให้เนาะ
ก็เสีย ก็เสียกิโลละห้าสิบบาท
ดีมี
ค่าน้ำมันก็หมดแล้ว
เดี๋ยวน้องอย่างนี้ รักกัน
ครับ
แต่งเครื่องแบบมาเพราะว่าที่นี่เขามาไลฟ์สด
อ๋อผมอ่ะพอดีผมมาจากคดีใหญ่เนาะคดีที่นะผมเพิ่งร้อนก็เพิ่งถอดเสื้อนี่แหละ
ไอ้นั่นเองเขาคือถ้าถ้านักรบด่านเดือดเข้ามาเนี่ยคือหนึ่งเขาเน้นที่จะถ่ายทอดสด
โอเคก็ก็โอเคเป็นส่วนของพี่เนาะแต่ผมเพิ่งมันร้อนเนาะก็เลยไม่
อ่าอ่าแล้วตรงพักเราดีเองใช่ไม่ได้หรอหรือว่าผู้กำกับไม่มีจ่าย
ก็ ก็มีการเดินทางเรื่องเรื่องค่าไฟนิดนึงที่เข้าใจเนาะบริบทของตำรวจบางครั้งอะเราต้อง
ค่าไฟตรงนี้ ฮะ อันนี้ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่เพียงแต่ว่าคืออย่างนี้ ผมแหละไม่อยากให้มักเดี๋ยวนี้นะขนาดผมไปโรงพักไหนก็แล้วแต่ชาวบ้านเข้าใจว่าผมเป็นตำรวจ เพราะเสื้อกั๊กผมมันเป็นข่าวตำรวจ อ่าทีนี้มันจะมีโลโก้คล้ายๆตำรวจ คนเข้าใจผิดกันเยอะ
อ๋อ
ผมก็ไปโรงพักไหนผมจะเน้นย้ำว่าโรงพักตำรวจที่มาเข้าเวรเนี่ยน้องแปลกเครื่องแบบ
เดี๋ยวพี่พี่ต้องรอก่อนนะเดี๋ยวผมประสานพี่คนที่อ่าเกี่ยวกับรถเนาะ
เออตาม อ่ะมาเอามาคุยกัน
คนที่สี่คนที่สี่ก็คงเนาะแต่พวก
ร้อยเวร
เดี๋ยวใจใจ
ร้อยเวรคือใครนะคะ
พนักงานสอบสวนนี่ไม่น่าจะเดี๋ยวต้องคุยกับน้องก่อน
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเดี๋ยวนะ คืออย่างนี้เนาะ
เราไม่ได้มีบันทึกการทำงานนะคะ
ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่มาถ้าพี่มาน้องก็ต้องรู้ถ้ารู้จักพี่เนาะ คือเราเน้นว่าพี่จะเน้นว่า ถ้าสมมติว่าจับคนร้ายมาหรือผู้ต้องสงสัยมา แล้วเสร็จก็เอาเข้าห้องสืบเพื่อไปขยายผลอ่ะแล้วเราเข้าใจวิธีการปฏิบัติยุทธวิธี แต่ส่วนมากมันขยายผลแล้วจบอยู่ในห้องสืบก็มีเยอะแยะ อันนี้มันก็จะไปกล่าวหาพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ มันต้องเอาผู้ปฏิบัติใช่ไหมคือผู้ปฏิบัติเนี่ยถ้าไปจับใครมาเพื่อเนี่ย ถ้าน้องเข้าเวรอยู่เนี่ยเขาต้องส่งพนักงานสอบสวนถ้ามาถึงโรงพักแล้วนะไอ้ช่วงเวลาเดินทางเนี่ยไม่นับ เออแต่พอมาถึงโรงพักแล้วคุณจะไปบิดไปเบี้ยวไปเอาไปกักที่โน่นที่นี่แล้วไปพูดคุยกัน
มาหายาก
เออ
ที่ถูกจับมาถูกนะครับ ปฏิเสธ นั่นสิครับ ชื่ออะไรครับ เนี่ยเพิ่งจากมาถามผม พิชิตนี่ผมเนาะ อ๋อ
เดี๋ยวไทย
พรุ่งนี้ก็คงศึกษาครับ
เดี๋ยวไทย
ไม่ได้ยิน
เสกเสกขับบอก
เสือพาที่เสธธรรมดาที่ส่งไปศาล แล้วทีนี้ก็เอาศาลก็พิจารณาในเรื่องว่ามีเปล่าอะไรไหมในเรื่องศาลเนาะ
สูงเท่าไหร่นะ
เอ่อที่ผมดูการศาลสี่พันนี่แหละแต่ถ้าเราไม่มีก็สามารถไปดูได้แรงศาลได้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ไม่
ไม่รู้ว่าเขายศอะไร
นะนะ
เราลองไปยศอะไรเป็นพนักงานสอบสวนเพราะว่าไหมแล้วเรียกไม่ถูก
ของผมผู้กองลิงครับ
เออผู้กองอยู่นี้ ถ้าเสียธรรมดา กฎหมาย
ไม่มีไม่มีของกลางใช่ไหม
เอางี้พี่ผมผมกำลังคุยกับนี่เนาะ
น่ะเห็นไหม
เอาพี่
ไม่ใช่คือคือคือเราก็เราก็มีสิทธิ์จะถาม
เอางี้ คือพี่นั่งนั่งนั่งรอสักครู่หนึ่งเนาะเสร็จผมกำลังอธิบาย
คือเราอยากให้เจ้าหน้าที่แนะนำขั้นตอนของการเสพที่จะมา
เออ
ก็
ว่า
เสพเขาจะเขาเป็นผู้ป่วย
ถ้า ถ้าแนะนำอ่าที่ค่ะคนผู้
ตรวจฉี่เสร็จปล่อยตัวก่อน
ผู้เสพนี่คือผู้ป่วยใช่ไหม
แล้วออกหมายเรียก
อ๋อตอนนี้ตำรวจกำลัง
คือผู้เสพนี่คือผู้ป่วยคุณต้องให้คำแนะนำแก่คนที่โดนจับมาด้วยว่าสิทธิ์ของเขาอ่ะเขาจะยอมบำบัดไหม
เขาได้สิทธิ์อะไรแล้วเราเขาไปขังอ่ะ
อ่า
อ๋อตอนนี้ก็คือเราจะเอาเข้าไปในศูนย์
การบำบัดนี่คือคุณต้องทำยังไงถ้าคุณไม่ยอมรับบำบัดคุณจะสงสารเนี่ยคือคุณคุณมีขั้นตอนอะไรยังไงมีโทษยังไงคุณต้องแนะนำรายละเอียด
เออ แล้วเอาเขาไปกักขังไว้
เดี๋ยวผมก็แนะนำญาติๆเขา
เขาเพื่อเขาจะได้ตัดสินใจไม่ใช่ว่าเราส่งสารอย่างเดียวนี้ไม่ได้
ไม่ใช่คือตอนนี้ตอนนี้ทางผู้กองก็ยืนยันแล้วว่าขังไว้
เอา
ใช่
เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องขัง
อ่าพอจับมาแล้วอีกครั้งนี่คือก็เป็นนักโทษแล้วนะมีความผิดเป็นผู้ต้องหาใช่ไหม
เออ สี่สิบแปดชั่วโมงไปของคุณแล้วไหน
ก็คือ ตอนนี้คือคือให้ผมสอบสวนก่อนเนาะตอนนี้ชุดจับคือ ก็
แต่เขาอยู่ห้องขังแล้วอ่ะ
ก็ก็ใช่
คุณเรียกหน้าขังเขาด้วยใช่ไหม
ยังไม่มีความผิดยังไม่แจ้งความผิดยังขังไม่ได้ครับ
เออ
คือคือผลตรวจนี่คือตรวจศูนย์นิติศาสตร์หรือยัง
เขาส่งเอ่อผลตรวจฉี่ที่โรงพยาบาลยืนยัน
ว่า
ลงไป
โรงพยาบาลมาแยก
เออนั่นแหละแล้วแล้ว
ไม่มีผล
ศาลไหม
โรงพยาบาลนี่เออพูดถึงน่ะจริงๆอ่ะปล่อยตัวไปก่อน
ยังไม่แยกศาล
คือถ้าเขายอมบำบัดนี่คุณก็ไม่ต้องส่งศาล
จริงๆแล้วเดี๋ยวนะปล่อยตัวไปก่อนไม่ได้ไม่ต้องขังแล้วแล้วพอสอบปากคำแล้วเขารับสารภาพแค่ว่าเขาเสพ
อันนี้ นี่มาสอบถามเรื่อง จาก ขั้นตอนไหม
อันนี้อันนี้
เขาก็มาถามอย่างเขานี่
หมอมา
จะมาเยี่ยม
เยี่ยม
จะมาถามว่ามีผู้ต้องหาคนนี้ใช่ไหม
ของผู้กองผู้กองไปใช้ไม่ไม่ตัดสินการศาลแล้วเนี่ยประมาณสี่พันห้าพันอย่างเงี้ยมัน
ไม่ไม่
ตอนนี้แสดงว่า
ก็คือผมมีผมมีคำพิพากษาแล้ว
เออ
ก็คือผมผมคำพิพากษาคดีที่ผมส่งไปแล้วก็แนะนำประมาณว่าอ่าศาลท่านอาจจะปล่อยตัวหรือส่งไปเป็นเรื่องของ
พิพากษา คือ
เออ
ของศาลต่อไปนะไม่ผมไม่มีอำนาจหรอก
เออ
คือหน้าที่ของพนักงานสอบสวนตามเรื่องแล้วนะคะ
เออ ไม่คือฐานความผิดมันก็ต่างกันถึงแม้ว่า
ตอนนี้แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนตอนนี้มันปรับปรุงใหม่นะ
ที่สอบสวนเขาหรือยัง
ก็ถูกไง
ผู้กองผู้กองอ่าสอบสวนเขาหรือยังคะคนที่โดนจับ
ก็ ก็ก็พี่ก็เห็นอยู่สักครู่นี้เนาะก็เพิ่งมาพี่
เขาเพิ่งเอามาส่ง
ผมกำลัง
อ๋อ
พี่ก็มาสอบถามผมตอนเนี้ยนะใช่ไหม
พี่พี่ก็มาพอดี พี่ก็มาพอดี
พี่กำลังมาสอบถามผมในเรื่อง
พี่ก็มาพอดี
การจับกุมอะไรทีนี้ เขาก็เอาเพิ่งเอารายละเอียดเกี่ยวกับนี่มาพี่ก็มาอันนี้อีกเอาให้ผมพูดอะไร
เอ้า ยังไม่สอบสวนเขาแล้วทำไมเอาเขาไปเข้าห้องขังแล้วล่ะ
ไม่เขามีหลักฐานไม่มีหลักฐาน
อืม
เออตอนนี้ก็คือเขามีโทษกล่าวหาว่าเสพยาเสพติดครับพี่
เสพแล้วเป็นนักโทษหรือเป็นผู้เสพคือผู้ป่วยไหม
เป็นผู้ป่วย
เอ
เออ
อ่าเป็นผู้ป่วยเป็นนักโทษแล้วทำไมเข้าห้องขัง
อ เออ
เอางี้พี่
ขั้นขั้นขั้นตอนของการผู้ป่วยนี่ต้องทำยังไงครับ
เออ
ใช่ตอนนี้
อืม
เขาเขา
ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักโทษนะ
เขายอม รับสภาพว่าเขาเสพ
เอางี้พี่เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่อยู่บนขั้นสอบสวนอยู่เนาะเดี๋ยวพี่จะรู้ให้ ว่าเราจะอยู่ในขั้นตอนต่ออะไรต่อไปเนาะก็เพิ่ง
คือตอนนี้ ผู้กองยังไม่ได้สอบปากคำเขาเลย
อืม
แต่เอาเขาไปเข้าห้องขังแล้วอย่างนี้ถูกต้องขั้นตอนไหม
ก็คือควบคุม รอให้ผมดูเอกสารก่อนว่ามันอ่าประกอบ
อ่าไม่ได้ดูสิผู้กองต้องดูก่อนแล้วค่อยเอาไปเข้าห้องขังอย่างนี้คนที่ยังไม่ได้ตัดสินความผิด ก็ยังไม่ต้องเข้าห้องขังสิ
ไม่ให้เป็น
ถ้าเข้าห้องขังนี่คือนักโทษแล้วนะ
ผู้กองไปนี้ขังไว้ก่อนอย่างนี้
คือคือนี่คือ
อันนี้มันถูกต้องไหมอ่ะถามถามผู้กองก่อน
อ่ะพี่ คดีนี้นะผมอ่ะก็จะรับไม่ใช่ไปตัดเลขอะไรนะ
คือส่วนมากที่เราเจอนะ ถ้าจับผู้เสพมาคือผู้ป่วย ทางเจ้าหน้าที่นี่ก็จะเอาเข้าไปห้องขังแล้วก็ส่งศาลโดยที่ไม่ไม่ไม่ได้คำแนะนำขั้นตอนว่าเออถ้าผมสมัครใจที่จะ
เดี๋ยว
แล้วเขาอ๋อไอ้ไอ้นี่เขาเขายังไม่ได้
บำบัด
เขาจะ
ทำยังไงเขาต้องสอบอยู่แล้วเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยคือเราส่ง
แต่ก่อนสอบนี่ยังไม่พิสูจน์ไม่ได้ว่าผิดหรือถูกนี่
เขาเพิ่งมาส่งครับเขาเพิ่งมาส่ง
เอาเข้าห้องขังไม่ได้นะคะ
แต่เดี๋ยวเขาจะผู้กองเขาจะเอาผู้ต้องหามาเอามาคุย
แต่ตอนนี้เขาอยู่ห้องขังแล้วนี่
เขาถามว่าแล้ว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 ถ้าเกิดเราไม่เอาเขาก็คุมตัวไว้เราจะเอาเอาเขาไว้ตรงไหนเนาะ
ตกลงพี่
ไม่เด็กเด็กที่
เราจะไม่ให้เขา
ตกลงครับพี่พี่มาติดต่อเรื่องเรื่องอ่ารถหรือเรื่องอะไร
ก็เรื่องตรงนี้ก็อย่างตรงนี้ว่ามันไม่ถูกต้องหรือว่าสงสัยอะไร
ไม่ใช่มันมันคือคือถ้ามันสงสัยเขาก็มีสิทธิ์ถามเพราะว่า
ได้ได้ครับถามได้พี่
วิธีการปฏิบัติมันไม่ผ่านไม่ได้นะผู้กอง
คือเราเป็นประชาชนด้วยกัน
ถาม
ท่าน
เราเรามี
เออเพราะ
ท่านจะหลง
หน้าที่
อย่างได้
ประเด็นครับท่านหลงประเด็น
แต่เราต้องตอบด้วย
ที่บอก
ท่านหลงประเด็นแล้ว
ความเป็นใจนะ
คือถ้าสารวัตรทำถูกขั้นตอนเราเราเราก็ไม่สงสัยนะ
อืม
อ่า
อันนี้สงสัยคือมันไม่ถูกขั้นตอนไง
เพราะว่าพรบยาเสพติดแก้ไขใหม่
ผู้กองมา
อ๋อ
ทีนี้ว่าเรา
อธิบาย
เพราะว่า
จับ
เดี๋ยวเขาก็ต้องเอาของมาออกมาให้
ผู้กองเอาเข้าไปส่งตอนเนี้ย
ไอ้ไอ้ข้อกล่าว
ให้ทำ
ของแบบ
หาข้อกล่าวหามันเสพครับหรือว่าเสพ
ของจะเข้าไป
คือ
ธรรมดาถ้าเสพธรรมดาเนี่ย
ควบคุม ดูเอกสารเสร็จแล้วนี่ถ้าเออเขาอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูได้บำบัดได้ผมก็ส่งไปโรงพยาบาลก็จบ เลยครับ
เออ ไม่ประเด็นคือเขาสงสัยว่าเราทำไมต้องขัง
ไม่ ตะกี้ ผู้กองบอกว่าต้องส่งศาลแล้วให้ศาลพิจารณา
มันมีอยู่สองขั้นตอน
แต่ขั้นตอนมันอยู่ที่สารวัตรถึงที่ผู้กองแล้วว่าเออ
ก็คือ มัน มันมีอยู่สองแนวทางถ้า
ต้องให้คำแนะนำเขาด้วย
ถ้าคน อ่าผู้ป่วยเขาเนี่ยอย่างเช่นเสพเนาะ เขาสมัครใจบำบัดแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลแต่ถ้า
อ่ะ
ประสงค์ที่จะให้ดีเสร็จสิ้นเลยแล้วก็ส่งไปที่ศาล
เออ
สองแนว ตอนนี้ผมเนี่ย ต้องดูรายละเอียดว่า ตรงนี้
ไม่ไป
แต่แต่แต่ยังไม่ได้สอบปากคำเขาเอาเข้าขังเรา
เดี๋ยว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 อย่างนี้เอ่อคืออย่างนี้ครับคำถามของน้องเขาเนี่ยก็คือว่า
ขั้นตอนแล้วนะ
กรณีที่ขังคือหรือควบคุมเนี่ยซึ่งมันมีเอกสารในไม่มีเอกสาร
มีความผิดหรือยัง
เออเออถามมาเรื่องเรื่องขั้นตอน
ในมือเราแสดงว่าเราสอบปากคำกันแล้ว
ขั้นขั้นตอน
ใช่ไหมเราสอบปากคำเขาแล้วเนี่ย จำเป็นไหมต้องขัง ในเมื่อว่าเขามีที่อยู่ชัดเจนการควบคุมตัวผมไม่ได้ว่า
คือคือตอนนี้พี่นะครับก็คือให้ผมอ่ะสอบปากคำว่าเขาสมัครใจไปฟื้นฟูหรือเข้าสู่การ
ไม่
เออไม่ได้
ผู้กองยังไม่ได้พิสูจน์ อ่าจากนิติวิทยาศาสตร์
เขายังไม่มี ครับเขายังไม่มีความผิดนะ
ยังไม่ได้แยกสารผู้กองจะระบุว่า
อันนี้อันนี้ก็คือเรามีของโรงพยาบาลแล้วยืนยัน
โรงพยาบาลแยกสารไหมที่เนี่ย
มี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 เขาเขาที่น้องเขาถามก็คือเรื่องพยาบาลนั่น
ไม่ ขนาดโรงพยาบาลปกติยังไม่ได้แยกสาร
ก็คือ
มีศูนย์วิทยา
ถ้าถ้าเรา
มีมีศักยภาพในการคัดแยกสารไหมคือคือกฎหมายเขาระบุไว้ที่โรงพยาบาลรัฐแต่ทิ้ง
ถ้าถ้าเราอย่างนี้เนาะถ้า ถ้าเสพขับในรอบในชีวิต
เออ
เออศูนย์วิทยา
ครับ
ถ้าเสพขัดนี่โอเคผู้กองเอาเข้าไปขังได้
การแพทย์
เสพขับในชีวิตครับ
แต่อันนี้เขาไม่ได้ขัดคือคือคนเสพนี่ไปไปไปจับเลยมาแต่ไหนคะ
เออ
อย่าบอกว่าอยู่บ้านนะ
เพราะค่ะเพื่อนมาที่บ้านต่อฝั่งฝั่งมาทางมามาหาแล้วโทร
แล้วแล้วโดนตรวจเยี่ยวอยู่ที่ไหน
อันนี้ไม่ไม่ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่แต่บาง
ก็คือตั้งแต่เขาจับมาได้กี่โมง
นี่ พี่บอกว่าพี่ให้มาดู แสงให้
เขาจับมาได้กี่โมง
อืม ประมาณสี่โมงค่ะ
สี่โมงเย็น
แต่หนูเพิ่งรู้ตอนห้า
แล้วเขาโดนจับมากี่โมง
หกนาที เขาบอกว่าประมาณสี่โมงแต่หนูอ่ะเพิ่งรู้เมื่อกี้
อ่าไหนที่
อืม
ก็เลยรีบมา
บอกว่า เขาเพิ่งโดนจับมา
ก็
เขาโดนตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ว
ผมอยู่กับพี่เนี่ยครับชุดจับที่อยู่พี่เนี่ย
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไร
ก็อยู่กับพี่เนี่ย
ตัวผู้กอง
คือ คือถ้าท่านทำท่านก็ทำ
ตัวผู้กองก็เพิ่งมาบ่ครับ
ไม่เป็นไร
ไปตามหน้าที่
ตัวผู้กองก็เพิ่งมาเหรอครับ
แต่กรณีเราประชาชนเราสงสัยเราก็ถามได้ใน
เออผมไม่ถามพี่หรอก
ถามได้ครับพี่
ขั้นตอนการความใช่ไหม
ถามไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะถามเรื่องเออของของพี่ให้นะ
ไม่ได้เอาไปไม่ต้องรบมา
ถามว่าพี่ เปิดเป็นก่อนเกี่ยวกับว่าเราสูงอยู่กว้าง อ่าเกี่ยวกับ
เออเอาเอาอย่างนี้ของศูนย์อ่ะของศูนย์ก็ส่งของศูนย์มาส่งเอารถเข้ามาแล้วต้องส่งสอบสวน
ที่ผมไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยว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 เราจะไปเราจะไป
คุณเป็นข้าราชการคุณเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
ถามที่ถ้าเราทำมาได้ที่ตรงไปตรงมาไม่ต้องไปกลัวร้าย
ไม่ไม่คือคือ
อ่า
นั่นก่อนก็คือมันเป็นการทำหน้าที่นะ
ก็เขาจะส่งเราไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะนัด
พี่ไม่ได้รับอนุญาตจากผม
ไม่เป็นไรฟ้องได้ครับแจ้งความดำเนินคดีผมได้
เอ๊ะ ไม่เดี๋ยว
พี่นะครับเราถ้าถ้าเราแบบเออจริงใจต่อกันเนาะไม่ต้องถ่ายหรอก
อืม
ก็คือ
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเราก็ต้องเป็นหลักฐานของเราเหมือนกันเรามาอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เราก็เชื่อใจใครไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ก็อยากจะแนะนำ
สมมติว่าพี่จะ
ตามเรื่องรถก่อน
ซื้อรถก่อนเนาะ
เออ
อยู่เรื่องรถก่อนนะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวให้ผมถามไอ้ญาติ
ไม่เดี๋ยวเอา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 
ผู้กอง กองเข้าเวรใช่ไหมคะ ขออนุญาตผู้กองแต่งเครื่องแบบให้ถูกต้องก่อนได้ไหม
ผมเดี๋ยวสายสายเดี๋ยวสาย อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นได้ไหน
ขอจบไลฟ์ไว้ก่อนแค่นี้นะครับท่านท่าน ครับผมสวัสดีครับ
ฮะ